อันเว้าพื้นคนอีสานนี่นะ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน คนอีสานเป็นคนที่มีจิตใจดี จิตใจงาม ฮักในดนตรี ฮักในเสียงเพลง บ่ว่าบ้านเมืองสิพัฒนาเจริญไปฮอดไสก็แล้วแต่ วิถีชีวิตของคนอีสาน ก็ยังบ่เปลี่ยนแปลง
ก่อนว้ายฝ่าไปใส่วะ เฮ้ย ไปใส่น้อเพื่อน ฮะ เมื่อวานนั่นหอดใส่ฮะหอดใส่แล้ว
ฮอดใส ฮอดใสหยัง
โอ้ยอย่าอย่าฝ่าอย่าฝ่าไปใส่น้อนี่มู เมื่อวานนั่นหอดใส่แล้วฮะหอดใส่แล้ว
ฮอดใส
เอ้ย
โอ้ยจักแม่นฮอดใสหยังเนาะ
เอ้าก็ที่มึงไปกับดอกจานเมื่อวานนั่นเด้
งงอีกงงอีกบักคุย กูเลยรำคาญมึงอีดี มึงเนี่ยฟังเด้อ เมื่อวานนั่นหลังจากงานโรงเรียน ดอกจานเขามาถามกูว่า มึงนั่นอยู่ไส กูน่ะบ่ฮู้ กูก็เลยบอกว่ามึงน่ะน่าสิอยู่หม่องหัน แล้วเป็นจังไดได้พ้อกันบ่ คันพ้อหอดไสแล้วฮะหอดไสแล้ว
โอ้ ย โอ้ยก็พ้อกันอยู่
นั่นติล่ะ ซุ่มสูสองคนพ้อกัน มันต้องมีกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันเว้าสู่หมู่ฟังแหน่
น่า
โอ้ยจักแม่นหยังของสูเนาะ กูไปส่งกันอยู่ตลาดซื่อๆบ่มีอิหยังจบบ่บัดเนี่ย
วู้ อิหยังวะ อืม
เออ แต่ว่ามื้อนี้มึงก็แต่งตัวหล่อแท้วะหล่อว่าแม่นดาราเลยวะ
ห่วยกูก็มีธุระของกูตัวเนาะ
สงสัยจะมีธุระกับความรักแน่นอนเลยเด็กกูว่ะ
เออ
เรื่องของกู
อ้าว
เอ้า แล้วมึงจะเป็นไสเนี่ย
โอ้เรื่องของกูตัวเนาะไปแล้ว
ปิดประตูให้มันตัว เออ
สำบายดีบ่ล่ะ
ดีอยู่
อืม แล้วมื้อนี้มาเฮ็ดหยังนี่
คือว่า เก่งมีเรื่องสิปรึกษาแหม
ปรึกษา
คือ เก่งก็หล่อเดะหน้าตาก็ดี เป็นฮอดลูกผอ เอฟ ซี ก็หลาย แต่ว่า เก่งมักผู้หญิงผู้หนึ่งแต่เก่งบ่กล้าบอกเขาอะ
หืม
เก่งอยากให้ดอกจานซอย
ผู้ใด
ซอย
แน่ดอกจานว่าแล้ว
ซอยเก่งแหน่เด้อเก่งบ่รู้สิไปพึ่งไผอีหลี
<laughs>
มีแต่ดอกจานนี่ล่ะ ซอยเก่งแหน่เด้อ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเราช่วย
ขอบคุณดอกจานหลายๆเด้อ ขอบคุณดอกจานหลายๆที่ซอย ก็บ่รู้สิพึ่งไผแล้วก็พึ่งดอกจานนี่ล่ะ
อืม แล้วเรื่องนี้มาส่ำนี้
แม่น
มื้อนี้
แม่น บ่ได้หลายแม่น
มาส่ำนี้เออเดี๋ยวดอกจันช่วยเว้าให้
บ่มีหยัง กลับก่อนเด้อ
อืม
อย่าลืมซอยเด้อ อย่าให้เราขายหน้าเด้อ
อืม หาน มื้อนี้ไปเที่ยวกันบ่ ไปเลยเนาะ
ครูอาคมครับได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้วเรื่องใหญ่พร้อมเฮ้ยคืออย่างสี่ครับผมเนี่ยอยากสิพาบักหานเนี่ย มาซ้อมดนตรีกับครู ให้ครูอาคมสอนมาแน่เออเพราะว่ามันจะมีการแข่งขันใหญ่ในจังหวัดครับเขาจะจัดงานหลังออกพรรษานี่เอ้ย แต่ว่าที่นี่เด้อ เขารับเป็นทีมเลยบัดที่นี่เออทีมใดผ่านเนี่ยก็สิได้เป็นตัวแทนของจังหวัดเข้าสู่ระดับประเทศต่อไปพุ่นแล้วนี่ครับหนังสือมาแล้วจากจังหวัดส่งมาหาผมแล้วนี่
มันมันสิคือบ่ครูสม
ครับมันก็ย้อนจังซี่แหละครับผมจึงได้มาไหว้ว่านครูให้ซอยสอนมันแน่ นะครู
อ้าวอ้าว ก็ได้ ถือว่า เด็กน้อยมันเป็นโอกาสของมัน เป็นโอกาสดีเนาะ
ครับ
ที่มันจะได้พากัน ได้เล่นสืบสานศิลปวัฒนธรรมเสียงพิณเสียงแคน
ครับแม่นครับ
ไปโชว์อยู่เทิงเวที คันได้ก็ได้เนาะ
ครับ
คันบ่ได้เนี่ย
บ่ได้บ่ได้ครับ ต้องได้ <laughs> เอาอย่างนี้ครับฝากไว้นะไม่ได้ครูเด้อจังไดก็ฝากไว้แน่ตอนนี้ลงเรือลำเดียวกันแล้ว เอาละครูเด้อผมจะเป่าไปหาพวกมันก่อนจักอยู่ไส เสร็จแน่ผอ ขอบคุณหลายๆครับ
ยามย่ำสนธยาฝูงนกกาหวนคืนกลับรัง สุขใจเมื่อได้ฟังหมู่ปักษาแววเพลงคา
หาน
ฮะ
มานั่งนี้ มื้อนี้ดอกจานพามาไหว้พระ
อืม
หานสิได้มีบุญหลายๆ
อ้าว ดอกจันว่าหาญเป็นคนบ่มีบุญบ่
แม่น บ่ได้ว่าจั่งซั้น หมายความว่า พามาเฮ็ดบุญแม่นบ่ ไหว้พระ
อืม
ได้บุญหลายหลาย แล้วสิได้ชนะคือผู้อื่นเขาจักเที่ยเดะ
อื ม
อืม อ่ะ หาญเฮ็ดนำดอกจานเด้อ
อืม
ยามดึกดึกดื่นในคืนวันเพ็ญช่างงามสวยเด่นเหมือนดังวังเวียงทอง
หาญ อยากสิขอพรอีกจักข้อ
สุขหัวใจไม่มนมองเมื่อได้ฟังเสียงกลองเสียงพิณเสียงแคน
เอาพรที่มัน หลายกว่า ชนะแข่งเทื่อเนี่ย บ่รู้ว่าพระเพิ่นสิให้บ่
ไม่สนใจใครจะมาดูแคลนขออยู่แดนบ้านนาจนตาย
ก็ลองขอเบิ่งติ
โอ้ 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 ละนา อยู่อีสานบ้านของเฮาอยู่กับเยาเฝ้ากับเฮือนจากไปไกลไม่ลืมเลือนหากมีใคร